ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลลำเพลิน Official ครับ พาชมบรรยากาศสดๆครับพี่น้องนี่ครับ ที่ที่ว่าการอำเภอวาปีปทุมนะครับ จังหวัดมหาสารคามครับ ตอนนี้ไอ้หนุ่ยก็กำลังนั่งถาครับ เฮ็ดตาปิ๊บๆอยู่หั่นแหละ ถาไปก่อน นี่ครับอัปเดตล่าสุดครับ ทีมเวทีเฮากำลังตั้งตัวของตัวเวทีนะครับ กำลังเริ่มตั้งได้เริ่มตั้งช่วงบ่าย 3ครับพี่น้องเพราะว่า รถเฮาเขามาบ่ได้ครับก็ต้องเคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่เคลียร์รถเคลียร์ล่าครับค่อยจะตั้งได้ครับพี่น้อง ขอเวลาตั้งตู้สักครู่ครับ หลายครับ ระดับ แต่ว่าระดับอะพอดี แมน ระดับพอดีเป๊ะเลย เดี๋ยวเอาฝั่งนี้ขึ้นครับ ระดับมันบ่ได้ครับ ต้องเอาฝั่งนี้ขึ้นหลายเติบเลยครับ แต่ระดับตัวรถอะพอดีครับ ระดับตัวรถได้ ระดับตัวรถได้แต่ว่าระดับตู้บ่ได้ครับ ฮะ แมนบ่
หนูมาเป็นแดนเซอร์
เอาจะเป็นแต่แดนเซอร์บ่ครับ ข้างๆคนขับก็ว่างอยู่นะ เหรอ ข้างๆโซเฟอร์ว่างอยู่นะครับ คลิปนี้ยังได้กับเกมครับ <laughs> ไอ้เปียกได้เกมอ่ะ เพิ่นว่าสิมาสมัครแดนเซอร์ครับพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ข้างๆโซเฟอร์ก็ว่างอยู่เพิ่นก็บ่สนใจครับเพิ่นย่างหนีเลย ข่อยเสียใจแฮง เพิ่นว่าสิมาสมัครแดนเซอร์
ไงล่ะ
ผมก็เลยบอกว่าข้างๆโซเฟอร์ก็ว่างอยู่เด้ครับเพิ่นย่างหนีเลยไหมเพิ่นบ่ปากนำเลย ฮะ มันบ่แม่นนิสัยอ้าย สันดานเลยอะ ตรงๆเลยครับบูเว้าหยอกนะครับพี่น้อง <laughs> ครับพี่น้องเสร็จแล้วครับหนึ่งข้างครับ นี่ เสร็จแล้วหนึ่งข้างครับตั้งตู้ลำโพงครับ ไปอีกข้างหนึ่งครับ เหลืออีกหนึ่งข้างครับ เหลืออีกหนึ่งข้าง แล้วก็จะเดินสายครับ เพราะตอนนี้ 3-4 โมง 4 โมงแล้ว กะนี่ครับ ด้านทีมเวทีเฮาตอนนี้กำลังตั้งสั้นอาจารย์นักดนตรีนะครับ ด้านหลังกับด้านหลังนะครับ จะอย่าถือซ่าครับพี่น้อง เว้าหยอกเว้าหัวพอได้ม่วน พอได้เว้านัวหัวม่วนกันครับ นี่ข้างนี้ก็เสร็จแล้วครับเดี๋ยววันเดินเข้าอีกข้างหนึงนะครับ ทางด้านแฟนคลับ FC เพิ่นก็เริ่มทยอยเข้ามาครับทยอยมาปูเสื่อปูสาดด้านหน้าเวทีครับ นี่ครับ ของบอลเดี๋ยวจะมาเข้าข้างนี้นะครับ นะครับ พ่อแม่เพิ่นก็มา จับจองพื้นที่ครับปูเสื่อปูสาด มาก่อนนั่งหน้ามาซ่านั่งหลังครับมาที่หลังได้ยืนครับมือนี้ นี่ครับเริ่มทยอยกันมาหลายแล้วครับพาชมบรรยากาศครับ นี่ครับเริ่มทยอยกันมาจับจองพื้นที่ครับ มาก่อนได้นั่งหน้ามาซ่าได้นั่งหลังครับมือ ได้เบิ้งยักเทือไปครับมือ ได้เบิ้งยักเทือไป
สองเทือแล้วค่ะ
สองเทือแล้วเป็นไดนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคนี่คือจังไดตกลงหรือว่าจังได
ตกลงค่ะ
<laughs> ม่วนบ่ม่วนบ่โอ้นี่ครับ ยืนยันอยู่
กันง่ายอยู่ที่บ้านเราเป็นคนง่าย
บ่ ครับบรรยากาศสดๆนะครับ ช่วง แรงๆครับ4 โมง ตอนนี้ก็เสื้อสาดเริ่มทยอยกันเข้ามาแล้วครับแต่บอลก็ขออนุญาตย่างลบไปด้านหลังจะเข้าครับเปิดเพลงดังโพดครับเรียบร้อยแท้ครับบอลคลิปนี้ <laughs> ผู้ใดเอารถเข้ามาขวางนี่ เอาเพิ่นเอารถมาขวางไว้แล้วนะครับ เฮ้ยน้องลีน่าก็มาแล้วสวัสดีครับ นี่ครับบรรยากาศด้านหลังครับพี่น้อง ตอนนี้เดี๋ยวบอลเอารถขยับรถนะครับ เขาด้านนี้นะครับ รอสักครู่ครับ ติดมอเตอร์ไซค์เพิ่นมาขายกาแฟให้ หลังจากไปซักผ้ามาครับ ตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยครับหอม รู้สึกเหม็นอับครับ ก็เลยไปซักใหม่เฮ็ดใหม่ครับ บรรยากาศร้านค้าร้านขายครับก็อยู่ด้านหลังเขาเลย นี่ครับอยู่ด้านหลังเลยครับ เนี่ยลูกสาวปลา ลูกสาวปลานาดครับ หวัดดีแล้วหวัดดีแล้วรอบนึงแล้วเห็นแล้ว วันนี้ขึ้นด้วยใช่ไหม โอ้
เอามาหาพ่อเอาเสื้อผ้ามาให้เฉย
บอก <laughs> มาเอาเสื้อผ้าเอามาเอาเสื้อผ้ามาให้พ่อใช่ไหมแล้วก็เสื้อผ้าที่ยังไม่ได้ซักกลับไปซักใช่ไหม
ใช่
เออ
เออลืมไป
เออน่าเห็นว่าอันว่าเว้านี่ลืมเลยเด้เนี่ย นี่ครับ ตอนนี้กะกำลังเร่งมือกันเต็มที่ครับ เพื่อให้ทันเวลาครับ เพราะว่า ซาไป กว่ารถเฮาจะเข้าได้เนาะพี่น้องทีมงานเฮาก็เดินทางมาถึงช่วงบ่ายนะครับบ่ายกว่าจะเข้าได้ก็ เกือบบ่ายสามกว่าจะได้ตั้งก็ต้องรอบ่ายสามครับพี่น้อง ก็ต้องรอตามคำสั่งครับกะพากันเร่งมือเต็มที่ครับรับรองมื้อนี้ยังไงก็ทันแน่นอนครับ ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บอลก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ